ตัวแบบใส่จั่งซี้เลย ใส่ซิ่นเหี้ยนจั่งซี้เลย
เออ
เต้นแบบไหนครับ
เต้นแบบนี้แบบนี้เลยแหม
ใส่เสื้อบักกะแลงบ่รึจั่งใด
ใส่เสื้อบักกะแลงเต้นอยู่จั่งซี้แหม
โอ้ เออ
โอ้
มันมันแม่นอยู่บ่ล่ะวะหันไป
อ๋อมันแม่น เออ
ก็หันไปอีกก็เอ้าก็เต้นให้เบิ่งอีกเนาะก็เลยยืนเบิ่งโอ้
อืม
เอา
บัดนี้ ก็อยากให้เจ้นุชเว้าประวัติใหม่เนาะค่ะย่าสินเหียน
อืม
ครับ
จ้ะ
แล้วก็มื้อนี้ก็เจออีกว่าซั่น
อืม อัน
เอฟ ซี เพิ่นได้ว่า แอดมินไปเอาใหม่ดูเพิ่นว่า
เออ เออ เดอะเดิม
จ้ะ
มื้อนั้นมันบ่คักเพิ่นว่า
ที่เห็น เออ เห็นแม่สิเหียนเพิ่นออกมาหยังก็มาเต้นว่าติ
ออกมาเต้นอยู่ข้างนั่นล่ะ
อืม
อยู่ไสอยู่อั่นโคสาบ่
เต้น อยู่ข้างข้างนี่ล่ะหม้องนี้ล่ะข้างคูสาล่ะเต้นอยู่ว่าซั่นสุดเต้นเอาอยู่หั่นเอ้า
อ๋อ หมู่จอมปลวก อืม
เต้นแบบใด
เต้นแบบนี้แบบนี้เลยแหมเต้นอยู่จั่งซี้เล้ยแหม
โอ อืม
เอ้าก็เลยว่าหันไปอีกมันแม่นบ่แม่นมันบ่แม่นคนมันบ่แม่นอันนั้นเนาะหันไปอีก
อืม
ฮะว่าคือเต้นจั่งให้ดูให้เบิ่งคักแท้ว่าซั่น
เออ
เต้น
อยู่นำกันจักคนมื้อนั้น
อยู่นำกันสองคน
อืม
จักโมงค่ะ
ประมาณเกือบหกโมงแลงอะ
เห็นบ่ค่ะหรือฝัน
เห็น เห็นคักคักนี่แหละ
เอ๊ย เห็น เห็น บ่แม่นฝันนี่คือเห็นจะ ๆ เลย
เห็นจะจะเลย
อ๋อ ครับผม
วันพระบ่ค่ะ
จ้ะ
มื้อ มื้อ โอ้ มื้อนั้นเป็นวันพระพอดี
แม่นวันพระพอดีเลยเห็น
อืม
เพิ่นแต่งตัวแบบใดค่ะ
แต่งตัวแบบใส่จั่งซี้เลยใส่ซิ่นเหี้ยนจั่งซี้เลย
เออ
เต้นแบบไหนครับ
เต้นแบบนี้แบบนี้เลยแหม
ใส่เสื้อบักกะแลงบ่รึจั่งใด
ใส่เสื้อบักกะแลงเต้นอยู่จั่งซี้แหม
โอ้ เออ
โอ้
อืม
มันมันแม่นอยู่บ่ล่ะวะหันไป
อ๋อมันแม่น เออ
ก็หันไปอีกก็เอ้าก็เต้นให้เบิ่งอีกเนาะก็เลยยืนเบิ่งโอ้
อืม
บัดนี้ป้าเพิ่นเห็นบ่ที่อยู่นำกันน่ะ
เอาเด้อเด้อ เพิ่นบ่เห็นบ่เห็น
โอ้ ผู้ ผู้นั่งอยู่นำกันบ่เห็น
บ่เห็น
อืม
ไม่มีเลาก็ว่าบ่มีเลาว่า
อืม
บ่มีจั่งใด
ห้าโมงแลง
นั่น
เออ
นั่งยืนเต้นอยู่เลยว่าจั่งซี้
เออ
เออ
แล้วว่าโอ้เนาะข้อยเห็นแต่ข้อยแล้วเนาะดอก
เออ
แต่ว่าหลังจากมื้อนั้นย่าบ่เลิกนำอีก
บ่ นำอีกนำมาก็มาเคาะอันข้างนี่ล่ะ
อืม ๆ ๆ
กระจกบ่ค่ะ
มันหันใจฮือฮือฮือใส่สามเทื่อพู้นน่ะ
เอาเอาเอากระจกบ้านนี่
หันใจ
นี่หันใจใส่อยู่นี่
หน้าต่าง
เออ
หน้าต่างนี่
โอ้ตอนตอนเจ้านอนน่ะบ่
แม่น
อืม
เสียงผู้เฒ่าหายใจฮือฮือฮือใส่
อือ ๆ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 
ก็เลยว่าเอ้าผู้ใดเอ้าก็เลยนึกไปคิดมาก็เลยคิดพ้อเลาก็เลยเออ
ของแท้
อ๋อ
ของแท้มันใส่เลามาหาเลานำมา
อืม ๆ ๆ
โอ
บาดนี้มื้อนี้มาอีก
้
มื้อนี้มาอีก
เอามาแบบไหนครับ
โอ้เพิ่นบ่เลิกเนาะ
มาก็เลยว่า
อั่น ตอนนั้นเจ้นุชนั่งอยู่ไส
มา
อั่น ที่ว่ามาอีก
นั่งอยู่อั่นฟันฟืนอยู่ผู้เดียว
โอ้ข้างบ้านนี่นี่กอง
เออ โอ
ก็เลยเอิ้น
กองฟืน้นี่นี่นี่กองฟืน
ก็เลยเอิ้น
เออ
เอิ้นนุช
โอ้ เพิ่นเอิ้นมาบ่
เอิ้นมาเลยก็เลยเสย
อืม
ปะโธ่
ก็เลยเสย
เอิ้นชื่อเลย
สักพักอีกสักพักหนึ่งเอิ้นอีกนุชว่าซั่นก็เลยบ่ปากว่าโอ้
เอิ้นจักเที่ยค่ะ
แม่น สองเทื่อ
มื้อนี่นะ
แม่นมัน
จักโมงค่ะ
ประมาณเกือบสี่โมงแลงล่ะ
ปะโธ่
อ๋อได้ได้ยินเสียงมาแต่ทางใดบัดนี้
มื้อนี้วันหยัง
จากทางพู้นเลยหม้องพู้นเส้นพู้นเลย
อ๋ออ๋ออืม
เอาเอา ลมมา
อ้าวลม
ลมคือพัดวีวีมาคือเย็น
อืม
นั่นล่ะ
คือเย็นส่วยๆแล้วบัดนี้
จ่อยๆแต่บัดนี้จากร้อนๆ
เออน่ะเพิ่นมาเห็นบ่เพิ่นมา
อือ อืม
อืม
โอ้เพิ่นมาแล้วเนาะ
เออเพิ่นมาก็เลยว่า
อืม
โอ้ลมมาเลยครับ
ก่อนก่อนจะไปขอเอาเลขเนาะทราบ
จ้ะ
อืมๆแม่น
ประวัติจักหน่อยหม้องนี้เป็นจั่งใดค่ะที่พื้นนี้
ที่เพิ่นนี่มันเป็นป่าช้าเก่าแต่กี้ เป็นป่าช้าเก่า
อืม
อืม
อ๋อ
ผู้คนที่ตายก็สิมาฝังนี่เผานี่หมด
อ๋อ
โอ
แม่นเบิดเลย
้
แม่นหมดเลย
เพิ่นเอาเพิ่นสิเอาเข้ามานี่
แม่นเอามานี่มาแถวนี้หมด
เออๆ
บัดบัดบัดมาจั่งซั้น
อืม
คือพ่อของเจ้นุชนี่เป็นผู้
เพิ่นมาซื้อที่อยู่นี่นะ
มาบุกมาซื้อที่โอ้
แม่น
เป็นปราสาทเก่า
อืม
เป็นป่าช้าเก่า
เดี๋ยวนี้ก็เป็นไร่นาเบิดแล้วเนาะ
คือเก่าบัดนี้ก็เป็นไร่นา
อืม
ก็เห็นคือเก่าหั้นล่ะ เพิ่นก็สิอยู่ละแวกนี้ล่ะ
แต่ว่าโพนผีรูปหลังที่เราไปเอาละ อั่นกลางทุ่งพู้นนี่
โอ้ อันนั้นก็คือกัน
เขาฝังไผเกาะแม่ลูกอ่อนบ่
อันนั้นเพิ่น อืม อันนั้นเพิ่นฝังคนท้อง คนตายท้องกลม
โอ
อ๋อ
ข้างหลัง
อืม
้ เอาเราบ่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ
อืม
แม่นบ่เอ่ยชื่อเพิ่น
เพราะว่าเจ้นุชเพิ่นเป็นคนพื้นที่แล้วก็อยู่นี่มาแต่น้อยแม่นบ่ค่ะ
อืม
จ้ะ
บัดนี้ชาวบ้านเพิ่นเจอหยังแปลกแปลกบ่
โอ๊ย
วันพระ
วันพระวันเจ้าเห็นเสียงเต้นรำวงกันอยู่พู้นแซวซ่าอยู่
โอ้โฮโทษ
โอ้
มีงาน
ในป่าน่ะ
แม่น มีงานเต้น งานบุญพู้นล่ะ
ๆเออ
อือ
คล้ายๆเขาเจ้าจัดงานจัดหยังกันซั่นบ่
แม่น เพราะว่าทางพู้นเป็นทางเพิ่นผ่านเดะ
ทางผีผ่าน
มีงานแม่นทางผีผ่าน
อืม อันบ่แม่นนั่นบ่เขาเจ้าเอิ้นว่าเมืองหม้องบด
แม่นสงสัยนั่นล่ะ
เมืองลับแล
นั่นล่ะ
ทั้งพุ่น
ทางพู้นล่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ย่าสิเหียนอยู่ทั้งพี่ทั้งหลังเรานี่
แม่น มาที่เขียน
อืม อืม
เคยเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่ย่าผู้นี้
โอ้
หรือครั้งแรก
ก็จำ ครั้งแรก
อืม
ครั้งแรก
อืม
เพิ่นย้านเพิ่นอั่นมาทวงอั่นสัญญาอยู่
อืม
สัญญาอย่างครับ
สัญญาหยังค่ะ
มื้อนั้นเดะอีอ้วนว่าซั้นเพิ่นว่าให้เราเดะ
สัญญาหยัง เออ
เออเออเออ
อีอ้วนมันคือบ่เอาน้ำมาให้กูกินแหน่
โอ้ยมื้อนี้เอาไปอยู่
อ๋อ อืม
เพิ่นอยากได้น้ำ
เพิ่นว่าเออ
เออ
โอ้มันมาทวงสัญญา
เออว่าเอาน้ำมาให้กินแหน่
อืม
อีอ้วนมึงอย่าอันนั้นหลายหิวน้ำเลาว่า
เออ เอออืม
ก็เลยว่าก็เลยคิดพ้อเลาก็เลย
ขนลุกพี่น้อง
อืม
โอ๊ย สงสัยเลามาทวงอีหลี
มื้อนี้ เจ้นุชสิเอาน้ำไปให้
อ๋อว่าว่าสิเอาน้ำไปให้เลากินบ่ไปจักเที่ยติเลาค่อยทวง
น่าเลาล่ะเลาเลาถามเลาถามหั้นล่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เลาก็เลยมาเนี่ย
อืม
แต่ว่ามื้อนี้มีแขกรับเชิญมานำ
อืม
อืม
นะคะ
จ้ะ
คือแอดก้า
นี่
แอดก้ากับแอดไมค์นะ
สิมา
กับแอดใหม่นะ
ครับวันนี้
เป็นผู้เอา
ครับ เป็นผู้พาขอ
แมนบอกก้า
ผ้าขอผ้าเอา
อืม
ครับผมมื้อนี้ก็จะมาลอง
อา
เออ
ขอภูมิย่าสินเหี้ยนนะครับผมว่า
โอ้ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนานนะครับแอดก้า
ได้ตัวไหนนะครับผม
เออ
เพิ่นหูยินเรื่องราวแล้วเพิ่นอดบ่ไหว
แม่นครับอดบ่ไหวอยากได้ตัวเด็ดเด็ดนำย่าสินเหี้ยนนะ
จ้ะ
โอ
ครับ
เจนุชเห็นเนาะ
้
เออ
เห็นเป็นตัวคนเต้นอยู่เนาะ
เต้นเลย
ครับผม
ยังจำหน้าได้อยู่เลยเดี๋ยวนี้
บ่แม่น
มา
โอ้เห็นฮอดหน้า
ยังติดตาอยู่
เต
เออ
มองไปก็ติดตาอยู่
ภาพติดตาอยู่นะครับ
ป๊าดโธ่
เออ
อืม
ลักษณะคนหน้าตาเลาเป็นคนหน้าสั้นสั้นดอกหน้าสั้น
อ๋อ
อืม
สั้น
อืม
ผมส่ำนี้ล่ะ
ผมสั่นอีก
อ๋อผมสั้น
แม่นใส่กับใส่ซิ่นแบบเหี้ยนเหี้ยนของเลาก็เต้น
เออ อ้าว
เต้นอยู่ เอ้า ก็เลยว่า
โอ้ยมาขนลุกแต่บัดนี้
ผมสั้น ๆ ก็ เก่า ๆ ขนมัดขึ้นเป็นจุอุยุอั่นบ่
ว้าย นั่นแหล้วเลามักสไตล์นี้แหละแบบสไตล์หมอลำของเลาอะล่ะ
โอ้
เต้นแบบไหนครับ
เต้นจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้แหม
โอ้แบบอันผู้เฒ่านำบ้านไปเบิ่งหมอลำ
แม่น
เต้นหน้าฮ้าน
เต้นหน้าร้าน
เออ
ขนลุกค่ะมื้อนั้น
ขนลุก
มื้อนี้เปลี่ยนผู้พาขอบัดนี้
อืมแม่น
ครับ
อืม
อืม
เอาวันนั้น
เพราะว่า
เพราะว่า
เห็นเลขห้าใช่ไหมพ่อไหว
วันนั้นเห็นเลขห้า
ครับ
อืมบ่
เอฟ ซี ก็เห็นเลขห้ากันหมดเลย เห็นห้าศูนย์กันหมด
เห็นหาแต่ว่ามันมัน
ห้าศูนย์ใช่ไหมพ่อ
อืม
มันบ่ชัดศูนย์น่ะ
เออ มีแต่พวกเราเห็นสองห้าเจ็ด
เออแต่ว่า เอฟ ซี น่ะเห็นหาศูนย์แต่เราบ่ได้ลงไง
เออเขาบ่ได้ลง เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาปึ๊ดหลายคนอยู่ว่าห้าศูนย์
มันบ่เห็นเนาะ อืมแต่ว่าหาชัด
ที่โพนเห็นเห็นหลังคนแก่เนาะ
อ่า อยู่หลังคนแก่นะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าผู้สิเอาเลขมื้อนี้เพิ่นมีเส้นคือกัน
อ่าผู้หญิงนั่ง เออแม่นแม่น
ครับ
ค่ะเป็นคนมีเส้นคน
แม่น
แขกรับเชิญครับวันนี้
อ่าเป็นแขกรับ
อ่า
อ๋อเป็นมาเป็นแขกรับเชิญครับ
เชิญผู้เพิ่นมีเส้น
<laughs>
<laughs> มื้อนี้กล้าได้มาเป็นแขกรับเชิญให้
<laughs> ไปบัดนี้
ครับอ่ะ
ไป
นะครับเนาะ
ไปมันสิดึก
สิพาไปเอาโชค
ครับผม
ไป
นั่นได้บ่
ว่าเนี่ย ผมก็เลยโอ้ถ้าบ่ไปทำไว้นี่มันยันไปตัด
เอ้ามันมีลมปานนั้นได้บ่ค่ะ
ยันไปโดนคน
โอ
แม่นครับลมแห้งครับพอไหวก็นั่งรอลมแห้งครับผม
้ ครับ
อืม
ครับพอดีมาถึงก็คล้ายๆว่า น่าจะเพิ่นมา
ค่ะ
มาทักหรือมาถามจั่งซี้นะครับ
ค่ะ
โอ
ช่วง
เพราะว่า
้
นี้
เพิ่งมา
ฝนตกทางลงไปยากเนาะผี
ลม
ครับ
ลูบหลังก็ได้เนาะ
ถามถามบ่ไหวก็เลยโอ้ลมแรงครับ
อืม
แห้งอีหลีนะ
อืม
เพิ่นอยากได้น้ำว่าซั่นเจ้นุชว่า
ครับ
ครับ
ไป
ที่บ่ได้
พอไหวเอาน้ำขวดมาให้ติ
อืม
มาลูกบ่
เจนุช
โอ้เจ้นุชขนหัวลุกครับ เอฟ ซี ครับ
ขึ้นยามๆถึงหัวเลยติ
สงสัยเลามาแล้ว
เออสงสัยเรามาแล้วว่าซั่นว่าโอ้ครับ
โอ้
บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่มาแล้วพี่น้องชูน
แสดงว่า
สงสัย
คิง
ย่าเพิ่น
ได้ได้น้ำแล้วอยากกินน้ำหลาย
แล้ว
โอ
เปิด้น้ำให้เลย
กินน้ำหลาย
อยากกินน้ำแล้ว คนมาลูบหัวกัน
ขนหัวลุกรวยๆ
ลูบหัวรวยๆอยู่ครับ เอฟ ซี ครับบัด
ว่าแต่ได
ไม่รู้เสียงโอ้
บ๊ายบายล่ะ มึงมาแล้วบ่
กว่าจะสวด
โอ้เรามาตบหัวติ
ต้องไป
ตอนนี้ก็เริ่มทำพิธีนะครับเนาะ
กำลังเริ่มทำนะครับ
ครับ
อดใจด้วยครับเพื่อทางแอดมินก็สิค่อยๆบ่เว้าแรงนะครับเนาะซึมเอาครับ
ฟังพอเสียงหยังดังจิ้ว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 
เออจังว่านี่แหล้วเพิ่นว่าอย่าปากเพิ่นว่า
อย่าทักครับอย่าทัก
อะ
อย่าทักอย่าทักเงียบๆ
ได้ยินไหมฮะ
อย่าปาก
มันได้ยินเนาะ
ได้ยินกันจั่งใดไหม
เด้
มันจะหยุดตัวเลขเอง
แสดงว่าเทียนเล่มนี้เทียนเล่มนี้ไปเอาเลขหลายหม่องแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่น
อืม
เป็นเทียนที่ผ่านพิธีมาหมุนคือหมุนดีแท้
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้นุชหลบหน่อยครับ
เทียน
ปาดโธ่
ตาย่าเพิ่นคือให้คักแต่เพิ่นได้กินน้ำแล้ว
อืม
โอ้ยดีใจละเอิ้นคือคืออีอุกปุกมึงคือบ่เอาน้ำมาให้กินแหน่เพิ่นว่า
ตาเอิ้นเจ้าว่าอีอุปุก
อืม
เออ
เพิ่นบ่ได้กินน้ำ
อาจจะได้จับบอกนะครับพัน เอฟ ซี ครับ
ตอนนี้เทียนหยุดแล้วก็สิได้จับออกจับออกทีละตัวบ่ค่ะค่ะ
แม่นครับผมจะหยุดเพิ่นจะหยุดให้ทีละตัว
โอ
อืม้
เอาคืองามแท้โอ้ยอย่าหักอย่าหักเอามือโจมเอาไปหยังเอามือซ้อนเอาทางใต้รุ่นรุ่นอย่าหักเด้อเอาคือสวย
เบาเลย
โอ้งามเลยครับ
แท้
เอฟ ซี
อืมตัวหยัง
อ่าได้มาตัวหนึ่งแล้วครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้ ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ เอฟ ซี
ลืมเอาเหรียญอันนี้โอ้หาเนาะมีอยู่
โอ้ยบ่มาเนาะ
ลืมเนาะ
อันนี้ตัวที่สองนะครับเนาะ
ตัวที่สอง เอฟ ซี ครับ
ตัวที่สามครับทีนี้
อ้อตัวที่
ขอตัวงามได้งานนะ
ถ่ายรางวัลที่หนึ่งเด้องวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อย่าบัดรุ่นก็สิได้มีเครื่องมาไหว้หลายกว่านี้เนาะงวดบ่หันให้แต่เลขหามันเบิ่งบ่ออก
ตอนตามห้อยเขา
บางท่านเดียวเห็นฮอดย่าเนาะค่ะ เอฟ ซี ว่าเห็นย่ายืนอยู่ข้างเสา
อืม
แล้วแต่แต่ละภูมิจะบ่คือกัน
อืม
อ่าบางภูมิเป็นเป็นพญานาคก็
เบิ่งบ่ยากเลยค่ะ
บางภูมิจะเป็นตัวเลขบางภูมิก็เป็นปริศนา
เบิกทราบเดียวไปเห็นเลยนี่
อืม
เห็นเลยครับ
เก้าหกเก้า
เก้าเก้า
หืม
เก้าหกเก้าค่ะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับว่าที่
อืม
อืม
แม่นบ่เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
แม่นแล้วเนาะ
เก้าหกเก้า
เพิ่นว่าเก้าหกเก้าว่าซั่นครับเอฟซี
บ่เก้าหกเก้ากับหนึ่งหกเก้า
ครับ
แม่น
อืม เอฟ ซี ว่าเป็นตัวใดนั่งอยู่ตรงพุ่มไม้ค่ะเพิ่นยังเห็นอยู่เด้นี่
นั่งอยู่ภูมิไม้
อืม
เอ้ยพี่น้องคือว่าเห็น
แอดก็เห็น แต่เบิ่งได้เบิ่งแต่เทียนนะครับผมแต่
ลมแฮงพัดวีวี
เดี๋ยวนะครับ โอ้ บัดนี้ตัวนี้
คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง
แต่ที่นั่นเลยก็คือเลขหนึ่งนะครับผม เป็นคล้ายๆเป็นหนึ่งไทย
อืม
หนึ่งไทย แล้วก็จะมีหกกับเก้าจะอยู่นำกันครับ
อืมหนึ่งหกเก้า
อืม
อ่า หกกับเก้าจะอยู่นำกันเลย
คืออยู่ หนึ่งหกเก้า
อ่า
หนึ่งหกเก้า
เอฟ ซี ทั้งแอด
อืม
เป็นตัวใด เพราะว่าบ่ทันได้มีไผไป
อืม
เข้าไปไหม
บ่ทันได้เห็นในเลขธูปก็ได้
เข้าไปเบิ่งอยู่นะครับผม
อืม
กล้าเข้าไปเบิ่งดูเจ้าอยู่ใกล้
หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าเก้าแมนอยู่ครับเอาหัวขึ้นหัวลงนะครับ
เดี๋ยว แอดขออนุญาตไปเบิ่งก่อนบัด
อืม สำหรับเลขธูปให้
คนผูกคอตายแอดบ่ทันพาไปอยู่
ครับ
โอ้ไประบาดนี่
โอ้ต้องต้องใจแข็งแข็งก่อน
อืมต้องใจแข็งๆก่อน
สามหนึ่งแปดนะครับ
ผู้ใด
ขนาด
เลขธูป
ใจบ่แข็งก็อย่าไปเด้อ
ขนาดกลางวันแสกๆก็ยังโดนมาแล้วนะครับ
นะครับผม ครับเลขขันน้ำมนต์ก็ตีเป็นหนึ่ง
ที่
มาแถวนั้น
หกเก้านะครับเอาลองพิจารณาดูนะครับเนาะ
แถวนี้
ครับครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของแม่ซินเหียนนะครับ หรือผีซิ่นเฆี่ยนนะครับเนาะกับเลขธูปก็สามหนึ่งแปดนะครับผมส่วนเลขขันน้ำมนต์ก็คือ
เราก็มีนะ
หนึ่งหกเก้านะครับพ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับผมกับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมบรรยากาศก็มืดวังเวงนะครับผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแคปหน้าจอไว้ครับถ้าชอบแนวทางของแม่ซินเหียนนะครับลมก็แรงนะครับเนาะครับขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม